คุณกำลังรับฟังรายการเล่าไปหลอนไป สนับสนุนความหลอนโดย สักลายมือเศรษฐีอาจารย์เกล เสริมดวงชะตาพลิกชีวิต ลิขิตจากลายเส้น สวัสดีทุกท่านนะครับ ไม่ทราบว่าท่านผู้ชมในช่องของเรา มีท่านใดที่เป็นข้าราชการบรรจุใหม่ หรือมีเหตุให้โอนย้ายไปประจำอยู่ที่ต่างจังหวัดบ้างไหมครับ วันนี้ผมอยากให้ลองมาฟังเรื่องนี้ก่อนนะครับ โดยเรื่องราวที่ผมจะนำมาเล่าในวันนี้ มันเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในบ้านพักข้าราชการแห่งหนึ่งในจังหวัดศรีสะเกษ ซึ่งในตอนนั้นคล้ายกับว่าเจ้าของเรื่องกับสามี จะเดินทางไปเยี่ยมเยียนและไปค้างคืนกับเพื่อนของสามี ที่อาศัยอยู่ที่บ้านพักข้าราชการหลังนั้น ก่อนที่เธอจะต้องไปประสบพบเจอกับเหตุการณ์สยองขวัญ จนถึงขั้นที่ทำให้เธอเชื่อว่าผีมีอยู่จริงเลยก็ว่าได้ กับเรื่องที่มีชื่อว่า บ้านพักข้าราชการก่อนที่จะไปรับชมเรื่องราวหลอนๆของเรา อยากขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านกดไลค์และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการถ่ายทอดเรื่องราวขนหัวลุกให้กับพวกเราต่อๆไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ ผมขอหยิบยกเอาเรื่องราวหลอนๆของคุณแก้ว ซึ่งเธอได้ส่งเข้ามาทางเพจ Facebook เล่าไปหลอนไป เอามานำเสนอให้ทุกท่านได้รับฟังกันอีกตามเคยนะครับ โดยที่เหตุการณ์ภายในเรื่องเนี่ย คุณแก้วขออนุญาตที่จะไม่บอกรายละเอียดเกี่ยวกับสถานที่ที่เกิดเหตุนะครับ และผมต้องขอให้ท่านผู้ชมทุกท่าน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังกันให้ดีๆเลยนะครับ โดยเหตุการณ์ทั้งหมด ผมต้องขอพาทุกท่านย้อนกลับไปเมื่อประมาณปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด คุณแก้วบอกว่า สามีของเธอรับราชการอยู่ที่จังหวัดอำนาจเจริญ เธอและสามีย้ายมาซื้อบ้านอยู่ที่จังหวัดดังกล่าวได้ประมาณสองปี ซึ่งปกติแล้ว สามีของเธอจะมีโอกาสได้ไปปฏิบัติราชการอยู่นอกพื้นที่บ่อยๆ จึงเป็นเหตุให้เขามีเพื่อนที่รู้จักมากหน้าหลายตาตามต่างจังหวัดเป็นเรื่องปกติ และก็มีอยู่บ่อยครั้ง ที่สามีของเธอจะแวะไปเยี่ยมเยียนและสังสรรค์กับเพื่อนๆตามต่างจังหวัด และด้วยความที่เธอกับสามียังไม่มีลูก จึงทำให้คล่องตัวเวลาที่จะเดินทางไปไหนมาไหนกัน ในตอนที่เกิดเรื่องก็เหมือนกับหลายๆครั้งที่ผ่านมา ตอนนั้นคล้ายกับว่าสามีของคุณแก้วจะชวนเธอไปบ้านเพื่อนคนหนึ่งซึ่งอยู่ที่จังหวัดศรีสะเกษ โดยสามีของเธอให้เหตุผลในการชวนครั้งนั้นว่า กลุ่มเพื่อนๆประมาณ เจ็ดถึงแปด คนเขาได้นัดไปสังสรรค์กันแต่ในกลุ่มยังขาดแม่ครัวฝีมือดีอย่างคุณแก้วก็เลยอยากให้เธอไปช่วยทำอาหารให้สักหน่อย แล้วก็ค้างคืนกันที่นั่นสักคืนซึ่งคุณแก้วเองเธอก็ไม่ได้ปฏิเสธอะไรนะครับ พอถึงวันเดินทาง เวลาตอนนั้นประมาณบ่ายสามโมงกว่าๆเธอกับสามีก็ขับรถมุ่งหน้าไปที่จังหวัดศรีสะเกษ กว่าจะเดินทางไปถึงที่หมายปลายทาง เวลาก็ล่วงเข้าสู่ช่วงตอนเย็นๆพอดี บ้านหลังนั้นเป็นบ้านพักข้าราชการ ที่ปลูกอยู่ลึกเข้ามาภายในหมู่บ้านพอสมควร เรียกได้ว่าแทบจะปลูกอยู่ท้ายสุดของหมู่บ้านเลยก็ว่าได้ ลักษณะของบ้านหลังนั้นจะเป็นบ้านไม้สองชั้น สภาพภายนอกดูทรุดโทรมราวกับว่าไม่มีคนอาศัยอยู่มานาน ด้านหน้าบ้านจะมีแคร่ไม้เก่าๆตัวหนึ่ง ซึ่งตั้งอยู่ใกล้กับโคนต้นไม้ใหญ่ รอบๆตัวบ้านถูกปกคลุมไปด้วยต้นไม้ใหญ่หลายต้นจนทำให้บรรยากาศมันดูครึ้มๆจนคุณแก้วบอกว่าแวบแรกที่เธอเห็นบ้านหลังนั้นมันทำให้เธอขนลุกขึ้นมาแปลกๆหลังจากที่สามีแนะนำเพื่อนๆของเขาให้คุณแก้วรู้จัก แฟนของเพื่อนสามีก็พาคุณแก้วไปดูที่พักและที่เก็บสัมภาระ ซึ่งผมขออนุญาตเรียกแฟนของเพื่อนสามีว่าคุณโอแล้วกันนะครับ พอเข้าไปภายในตัวบ้าน ถัดจากประตูหน้าบ้านไปก็จะเห็นชุดเก้าอี้ไม้ที่ใช้สำหรับรับแขก มองไปทางด้านขวามือก็จะพบกับห้องโถงเล็กๆที่มีตู้เก็บของสูงเท่าเอววางกั้นอยู่ ก่อนที่คุณโอจะพาเธอเดินเข้าไปในห้องโถงเล็กๆดังกล่าว ในระหว่างที่เดินตามไปนั้นคุณแก้วก็มองดูไปรอบๆแถวนั้นนะครับ พอมองขึ้นไปบนเพดานเธอก็รู้สึกแปลกใจเล็กน้อยว่าบ้านพักข้าราชการทำไมถึงทำฝ้าเพดานสูงขนาดนี้ คือมันสูงจนดูรู้สึกโล่งเป็นพิเศษแต่ในขณะเดียวกันก็รู้สึกวังเวงไปด้วยในตัว ยิ่งบวกกับบรรยากาศตอนเย็นๆแบบนั้นที่แสงสว่างจากภายนอกเริ่มที่จะหดหายไปแล้ว มันก็ยิ่งชวนให้คุณแก้วขนลุกขึ้นมาอย่างบอกไม่ถูกเลยล่ะครับ คุณโอเดินไปเปิดหน้าต่างให้แสงสว่างเข้ามาตรงโถงนั่น ก่อนที่คุณแก้วจะเดินไปดูที่หน้าต่างบ้าน และเมื่อมองออกไปทางซ้ายมือ ก็จะเห็นเข้ากับต้นไม้ใหญ่ พร้อมกับพวกผู้ชายที่กำลังช่วยกันหามแคร่ไม้ที่อยู่ใกล้ๆโคนต้นไม้ต้นนั้นเพื่อที่จะย้ายมาวางไว้บริเวณลานหน้าบ้าน ในตอนนั้นคุณโอบอกกับคุณแก้วประมาณว่า ขอโทษด้วยนะคะที่ต้องปูผ้านวมให้นอนกับพื้นในคืนนี้พอดีเพิ่งจะย้ายเข้ามาอยู่ที่นี่ได้แค่สองคืนอะไรๆก็เลยยังดูไม่ค่อยเข้าที่เข้าทางสักเท่าไหร่ ซึ่งคุณแก้วก็ไม่ได้ว่าอะไรนะครับเพราะเธอกับสามีก็เป็นคนกินง่ายอยู่ง่ายอยู่แล้ว หลังจากที่เธอเก็บสัมภาระจนเสร็จ ทั้งคู่ก็พากันเดินไปที่หลังบ้านเพื่อที่จะเตรียมสิ่งของมาทำอาหารกัน พอเปิดประตูหลังบ้านออกไป ก็ทำให้คุณแก้วตกใจกับสภาพที่เห็นเล็กน้อย เนื่องจากพื้นที่บริเวณหลังบ้าน มันมีแต่ป่าหญ้าขึ้นรกเต็มไปหมด สิ่งแรกที่แวบขึ้นมาในหัวคุณแก้วตอนนั้นก็คืองู เพราะเธอเป็นคนที่กลัวงูเป็นอย่างมาก แต่เธอก็ไม่ได้พูดอะไรมากนะครับ เนื่องจากเห็นว่าพวกเขาเพิ่งจะย้ายเข้ามาอยู่ที่นี่ได้แค่ไม่กี่วัน คุณแก้วบอกว่า ตรงบริเวณหลังบ้านจะมีชายคาที่ยื่นออกมาเหมือนกับกันศาสตร์ ส่วนพื้นจะเป็นพื้นปูนที่ผิวไม่ค่อยเรียบสักเท่าไหร่ และก็มีรอยแตกร้าวขึ้นเป็นหย่อมๆ ไม่ไกลจากประตูหลังบ้าน จะมีเตาถ่านเก่าๆวางอยู่ข้างๆเตาแก๊ส พร้อมกับมีอ่างล้างจานสแตนเลสสำเร็จรูปเก่าๆ วางอยู่ด้วยกันอย่างไม่เป็นระเบียบ คุณแก้วกับคุณโอพากันเก็บกวาดตรงครัวหลังบ้านอยู่สักพัก ก่อนที่จู่ๆจะมีเสียงตะโกนมาจากทางหน้าบ้าน ทั้งคู่จึงรีบวิ่งไปดูทางต้นเสียง แล้วก็เจอกับสามีพร้อมกับเพื่อนๆ ที่ชี้นิ้วไปทางรั้วหน้าบ้าน แล้วเมื่อคุณแก้วมองไปดูตามที่พวกผู้ชายเขาชี้กันไป ก็เห็นเข้ากับลุงแก่ๆที่ขึ้นคล่อมอยู่บนสำล้อทรงโบราณ ที่มีหลังคากันแดดเหมือนกับในหนังย้อนยุค คุณโอตะโกนบอกให้ลุงคนที่ปั่นสำล้อเข้ามาในบ้านได้เลย แล้วพอลุงเข็นสำล้อเข้ามาที่หน้าบ้าน คุณแก้วก็เห็นว่าข้างในสำล้อคันนั้น เต็มไปด้วยถุงผักหลายชนิด พร้อมกับพวกหมูเห็ดเป็ดไก่รวมไปถึงเครื่องดื่มต่างๆ ก่อนที่คุณโอจะบอกให้ลุงขนของเข้ามาไว้ในครัว ซึ่งพอคุณแก้วเห็นแบบนั้นเธอก็เลยเดินนำหน้าเข้าไปที่ครัวนะครับ เพื่อที่จะไปเตรียมภาชนะเอาไว้สำหรับใส่เนื้อสัตว์กับพวกผัก ลุงคนนั้นค่อยๆทยอยขนของชุดแรกเข้ามาไว้ในครัว พอเจอกับคุณแก้วลุงแกก็ถามว่าให้เอาวางไว้ตรงไหน ซึ่งคุณแก้วก็บอกให้ลุงวางของไว้ที่พื้นแถวนั้นก่อน แต่สิ่งหนึ่งที่แวบขึ้นมาจนชวนให้คุณแก้วอดสงสัยไม่ได้ก็คือ อาการของลุงคนนั้นดูลนลานแปลกๆยังไงไม่รู้ เหมือนพยายามมองซ้ายมองขวาอยู่ตลอดเวลา ราวกับคนที่ตื่นกลัวอะไรบางอย่างจนสังเกตเห็นได้ชัด ระหว่างที่ลุงกำลังขนของเที่ยวสุดท้ายเข้ามาที่ครัว จู่ๆคุณแก้วก็ได้ยินเสียงคุณโอร้องเอะอะขึ้นมา คุณแก้วรีบวิ่งไปดูว่าเกิดอะไรขึ้น ก่อนที่เธอจะเห็นเข้ากับคราบเลือดที่กระจัดกระจายอยู่ที่พื้น พร้อมกับคุณลุงที่ยืนหิ้วของเต็มสองมือ พอคุณแก้วเดินเข้าไปดูใกล้ๆบริเวณนั้น ก็เห็นว่ามันเป็นถุงเลือดกับถุงเครื่องใน ที่หล่นลงมาแตกอยู่ที่พื้นจนมีเลือดกระจายเต็มไปหมด คือถุงเลือดที่ว่าเนี่ย เขาจะเอามาทำอาหารที่เรียกว่าซกเล็กนะครับ ซึ่งเป็นอาหารอีสานที่คล้ายๆกับลาบ เพียงแต่จะมีการใส่เลือดสดๆของหมูหรือวัวลงไปเยอะหน่อย ในตอนนั้นคุณลุงก็รีบเดินอุ้มของเข้าไปวางไว้ในครัวนะครับ ส่วนคุณโอก็รีบเดินไปหลังบ้านเพื่อที่จะหาอะไรมาใส่ของที่ตกเกลื่อนอยู่พื้น แต่วินาทีนั้นเอง จู่ๆคุณแก้วก็ได้กลิ่นคาวเลือด คลุ้งมาเตะจมูกเธออย่างแรง แล้วก็รู้สึกเหมือนกับมีอะไรเย็นๆ เคลื่อนที่ผ่านหลังของเธอไปอย่างรวดเร็ว อารมณ์คล้ายกับว่ามีใครวิ่งผ่านหลังของเธอไป ก่อนที่หางตาของเธอจะเห็นรางๆคล้ายกับว่ามีใครสักคน ยืนมองเธอมาจากตรงชานพักบันไดของตัวบ้านซึ่งอยู่ทางขวามือ คุณแก้วหันไปดูยังจุดนั้นตามสัญชาตญาณ แต่เธอกลับไม่เห็นว่ามีใครยืนอยู่ตรงนั้นสักคน มีก็แต่เพียงแสงสลัวสลัวที่ลอดผ่านมาจากชั้นสอง สร้างเงาตกกระทบของเสาบ้านหนึ่งต้น จนทำให้ดูคล้ายกับคนที่ยืนจ้องมองเธอจากชานบันไดตรงนั้น ซึ่งภาพที่เห็นมันทำให้คุณแก้วขนลุกซู่ขึ้นมาอย่างบอกไม่ถูกเลยนะครับ ก่อนที่คุณโอจะถือหม้อแขกเดินมาจากหลังบ้านพร้อมกับคุณลุงคนนั้น ในตอนนั้นลุงแกก็ขอโทษคุณแก้วกับคุณโอไปยกใหญ่นะครับสำหรับเรื่องที่แกทำถุงเลือดตกพื้น ซึ่งลุงแกก็บอกว่าจะช่วยพวกเขาเก็บกวาด แต่คุณโอก็บอกคุณลุงไปว่าไม่เป็นอะไร พวกเธอจัดการกันเองได้ ก่อนที่คุณลุงแกจะโค้งตัวขอโทษพวกเธออยู่หลายรอบ แต่ในจังหวะที่คุณลุงขอโทษพวกเธออยู่นั้น คุณแก้วก็สังเกตเห็นว่า ตอนลุงก้มตัวลงขอโทษพวกเธอ สายตาของคุณลุงแกแอบมองไปที่ชานพักบันได ราวกับว่ากำลังมองใครสักคนอยู่ตรงนั้น แล้วก็รีบลนลานขอตัวกลับออกจากบ้านไปในทันที หลังจากที่พากันทำกับข้าวในครัวอยู่พักใหญ่ๆ เพื่อนๆสามีของเธอก็เริ่มทยอยกันมาทีละคนสองคน บางคนก็มาช่วยกันยกพวกโต๊ะเก้าอี้แล้วก็พวกเครื่องดื่มต่างๆนำไปวางไว้อยู่บริเวณลานหน้าบ้าน บางคนก็มาช่วยกันจัดไฟบริเวณพื้นที่ที่จะนั่งสังสรรค์กันในคืนนั้น และเมื่อบรรยากาศเริ่มที่จะมืดลง คุณโอแกก็ไปเปิดไฟภายในบ้าน ซึ่งไฟแต่ละดวง คุณแก้วบอกว่ามันเป็นแสงสีส้มๆ ที่ดูเหมือนจะไม่ค่อยสว่างสักเท่าไหร่ จึงทำให้เธอรู้สึกว่าบรรยากาศมันยิ่งดูขมุกขมัวเข้าไปอีก เวลาประมาณหนึ่งทุ่ม เพื่อนๆของสามีก็มากันจนครบ ซึ่งในกลุ่มเพื่อนๆที่มา ไม่มีใครพาแฟนมาด้วยเลยสักคน ก็เลยทำให้ทางบ้านมีแค่คุณแก้วกับคุณโอเท่านั้นที่เป็นผู้หญิง หลังจากที่ทยอยยกอาหารไปให้พวกคุณผู้ชายแล้ว เธอกับคุณโอก็นั่งเล่นกันอยู่แถวๆมานั่งใกล้ๆตัวบ้าน ทั้งคู่นั่งรับประทานอาหารกันบนโต๊ะเล็กๆ และปล่อยให้พวกสามีเขาได้สังสรรค์กันอย่างเต็มที่ตามประสาผู้ชาย พร้อมกับคอยดูว่ามีอะไรที่จะต้องช่วยเติมไหม เธอนั่งคุยเล่นกับคุณโอจนเวลาย่างเข้าสู่ช่วงสองทุ่มกว่าๆ ก่อนที่จะรู้สึกว่าอุณหภูมิมันต่ำลงจนเย็นเยือกขึ้นมา พอเห็นแบบนั้นก็เกรงว่าหากดึกไปมากกว่านี้ อากาศมันคงจะหนาวยิ่งกว่าเดิม คุณแก้วก็เลยตัดสินใจขอตัวเข้าไปอาบน้ำก่อน คุณแก้วบอกว่าห้องน้ำของบ้านพักหลังนั้นจะไม่มีน้ำอุ่นนะครับ และจังหวะที่ตักน้ำขึ้นมาล้างหน้าเนี่ย น้ำที่อยู่ในอ่างคือมันเย็นมากๆ ราวกับมีคนเอาน้ำแข็งมาแช่ไว้ในอ่างยังไงอย่างนั้นไม่มีผิด ระหว่างที่คุณแก้วตักน้ำอาบด้วยความหนาวเหน็บอยู่นั้น จู่ๆเธอก็ได้ยินเสียงบางอย่างดังขึ้น ซึ่งเสียงดังกล่าวมันคล้ายกับมีคนจับโซ่ขยับไปมา พอได้ยินแบบนั้นคุณแก้วก็หยุดฟังเพื่อความแน่ใจนะครับ แต่พอนิ่งฟังอยู่ได้ไม่นาน เสียงดังกล่าวมันก็ดังขึ้นมาอีกครั้ง แต่คราวนี้มันดังคล้ายกับโซ่ที่ถูกลากไปกับพื้นไม้ จนคุณแก้วต้องแหงนมองขึ้นไปบนเพดานตามเสียงที่ได้ยิน ก่อนที่เธอจะตัดสินใจนุ่งกระโจมอกเปิดประตูห้องน้ำออกมา แล้วค่อยๆเดินแหงนหน้ามองไปตามเพดาน เพื่อหาว่าเสียงดังกล่าวมันดังมาจากจุดไหนของชั้นบน แต่เพียงไม่นานเสียงเสียงนั้นมันก็เงียบหายไป จนคุณแก้วต้องตะโกนถามขึ้นไปด้วยความสงสัยว่า ใครคะ มีใครอยู่ข้างบนหรือเปล่าคะ ซึ่งมันก็มีแต่ความเงียบที่ตอบเธอกลับมา แล้วจู่ๆก็มีเสียงหนึ่งดังขึ้นจากทางข้างหลังของเธอ มายืนทำอะไรอยู่ตรงนี้ คุณแก้วสะดุ้งสุดตัวพร้อมกับหันหลังไปมองที่ต้นเสียง ก่อนที่จะเห็นคุณโอเดินมาจากโถงตรงหน้าบ้าน โอ้โหพี่โอ ตกใจหมดเลย ทำไมพี่โอมาไม่ให้ซุ้มให้เสียงแบบนี้เนี่ย คุณโอหัวเราะเล็กน้อย ก่อนที่จะพูดขึ้นว่า ขอโทษที ขอโทษที ว่าแต่มายืนตัวเปียกอะไรอยู่ตรงนี้เนี่ย ในตอนนั้นคุณแก้วก็ถามออกไปด้วยความสงสัยนะครับ ว่าข้างบนมีใครอยู่ไหม ซึ่งคุณโอก็บอกว่าไม่มี พร้อมกับถามเธอกลับมาว่าทำไม มีอะไรหรือเปล่า แต่คุณแก้วก็เลือกที่จะไม่เล่าสิ่งที่เธอได้ยินให้คุณโอฟังนะครับ เพราะคิดว่าพวกเขาเพิ่งจะย้ายเข้ามาอยู่กัน เกรงว่าเล่าไปจะทำให้พวกเขาเสียความรู้สึกเปล่าๆ ในตอนนั้นเธอขอให้คุณโอยืนอยู่ที่หน้าห้องน้ำเป็นเพื่อนหน่อย แล้วคุณแก้วก็รีบกลับเข้าไปอาบน้ำต่อ ซึ่งคุณโอก็ชวนคุณแก้วคุยอยู่ที่หน้าห้องน้ำนะครับ เธอพยายามถามคุณแก้วว่า มีอะไรหรอ ทำไมถึงถามว่ามีใครอยู่ข้างบนไหม ซึ่งคุณแก้วก็ได้แต่บอกว่า ไม่มีอะไร ถามเฉยๆ พอดีเมื่อกี้ได้ยินเสียงตุ๊กแกมันร้อง ก็เลยกลัว หลังจากที่อาบน้ำเสร็จ คุณแก้วก็รีบแต่งตัวออกมาจากห้องน้ำ แล้วคุณโอก็พาเธอไปจัดเตรียมที่นอนตรงโถงเล็กๆหน้าบ้าน คุณโอนำที่นอนหมอนมุ้งออกมาจากตู้ซึ่งอยู่ใกล้ๆแถวนั้น แล้วทั้งคู่ก็ช่วยกันปูเสื่อปูที่นอนกันจนเสร็จ ก่อนที่คุณโอจะขอตัวไปอาบน้ำ ซึ่งก่อนพี่โอจะเดินไป คุณแก้วก็ขอร้องให้พี่โอมานอนเป็นเพื่อนหน่อย เนื่องจากเธอให้เหตุผลว่าเธอไม่ค่อยคุ้นกับสถานที่ มันเลยทำให้เธอรู้สึกกลัว ส่วนพวกผู้ชายก็ให้พวกเขานอนรวมกันอยู่ที่โถงรับแขกเลยแล้วกัน ซึ่งพี่โอแกก็รับปากคุณแก้วนะครับ ว่าเดี๋ยวเธอจะมานอนเป็นเพื่อน หลังจากนั้นไม่นาน เมื่อคุณโออาบน้ำเสร็จ คุณแก้วก็บอกกับสามีว่าเธอจะขอตัวไปเข้านอนก่อน ซึ่งวงสังสรรค์ก็กล่าวราตรีสวัสดิ์คุณแก้วนะครับ แล้วก็บอกว่าไม่ต้องห่วงสามีหรอก ถ้ามันเมาแล้วจะหิ้วปีกไปส่ง คุณแก้วกับพี่โอพากันสวดมนต์แล้วก็เข้านอน พอหัวถึงหมอนคุณแก้วก็หลับไปในทันทีจนกระทั่งมารู้สึกตัวในตอนกลางดึกเนื่องจากหนาวและพยายามที่จะดึงผ้าห่มขึ้นมาห่ม เมื่อลืมตาตื่นขึ้นมาก็เห็นว่าในห้องตอนนั้นคือปิดไฟมืดสนิท มีแค่แสงสลัวจากภายนอกที่ลอดเข้ามาตามช่องหน้าต่างบ้างเล็กน้อย คุณแก้วเอื้อมมือไปดึงผ้าห่มที่อยู่ปลายเท้าก่อนที่จะได้ยินเสียงเหมือนกับคนคุยกันแว่วมาจากข้างนอกบ้าน เสียงดังกล่าวมันเป็นเหมือนเสียงคนเมาที่พูดแบบลิ้นพันกันและพอคุณแก้วได้ยินแบบนั้นก็นึกในใจนะครับว่าป่านนี้แล้วยังไม่เลิกกันอีกเหรอเนี่ยก่อนที่เธอจะหันไปมองทางพี่โอที่นอนอยู่ข้างๆและเพียงเท่านั้นแหละครับคุณแก้วก็ต้องตกใจจนเกือบจะร้องเสียงดังออกมา เนื่องจากคนที่นอนอยู่ข้างๆเธอในตอนนั้นเขาไม่ใช่คุณโอแต่กลับเป็นสามีของเธอแทนครับ ซึ่งเธอก็งงนะครับว่าทำไมสามีของเธอมานอนอยู่ตรงนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่ พอคุณแก้วตั้งสติได้เธอก็นึกสงสัยขึ้นมาว่าข้างนอกนั่นเหลือใครอยู่บ้างที่ยังดื่มกันอยู่และด้วยความสงสัยคุณแก้วจึงคลานไปทางปลายเท้าแล้วก็เปิดมุ้งออกเพื่อมุ่งหน้าไปทางริมหน้าต่าง พร้อมกับเอื้อมมือไปแง้มบานหน้าต่างให้อ้าออกอย่างช้าๆจนเปิดเป็นช่องที่พอมองลอดออกไปได้ ก่อนที่จะค่อยๆชะโงกหน้าเข้าไปแอบดูใกล้ๆและเมื่อมองออกไปตรงลานหน้าบ้านก็เห็นผู้ชายคนหนึ่งนั่งหลับอยู่ที่เก้าอี้แต่พอกวาดสายตาไปทางต้นไม้ใหญ่ที่อยู่ข้างลานหน้าบ้านคุณแก้วก็ถึงกับขนลุกขึ้นมาทั้งตัวเมื่อเธอเห็นสามีพี่โอนั่งอยู่บนเก้าอี้โดยหลังของสามีพี่โอจะพิงอยู่กับต้นไม้ที่อยู่หน้าบ้านแต่สิ่งที่ชวนให้ขนลุกก็คือ มีผู้หญิงปริศนาคนหนึ่งที่ผมยาวมากๆคือคุณแก้วบอกว่าผมของเธอยาวจนเกือบจะลากพื้นเลยก็ว่าได้ ซึ่งผู้หญิงคนนั้นกำลังนั่งขี่คอสามีของพี่โออยู่ แล้วทันใดนั้นเอง ผู้หญิงคนนั้นก็หันมาทางคุณแก้วราวกับว่าเธอรู้ว่าคุณแก้วกำลังแอบมองเธออยู่ พอเห็นแบบนั้นคุณแก้วก็รีบก้มหัวหลบลงจากริมหน้าต่างในทันทีนะครับ ก่อนที่จะคลานกลับไปทางมุ้งแต่ในขณะที่เธอกำลังจะเปิดมุ้งขึ้นสายตาของเธอก็ไปสะดุดเข้ากับอะไรบางอย่างอยู่ทางชุดโต๊ะรับแขก แล้วพอเธอสังเกตดูดีๆก็เห็นเข้ากับร่างดำทะมึนนั่งอยู่บนเก้าอี้ตัวหนึ่ง ก่อนที่เธอจะรีบพุ่งตัวเข้าไปในมุ้ง แล้วเอาผ้าห่มมาคลุมโปงอยู่อย่างนั้นทั้งคืน สิ่งที่เห็นมันทำให้คุณแก้วหลับไม่ลง เธอไม่รู้ว่าตอนที่ตื่นขึ้นมามันกี่โมงกี่ยาม รู้แค่เพียงว่าเธอนอนขดอยู่ใต้ผ้าห่มอย่างนั้นจนถึงเช้าแล้วพอสามีเธอรู้สึกตัวตื่นขึ้นเธอก็รีบรบเร้าให้สามีพากลับบ้านในทันที หลังจากที่กลับมาถึงบ้าน คุณแก้วก็ไม่ได้เล่าเรื่องนี้ให้สามีฟังนะครับ เพราะเธอคิดว่ามันอาจจะเกิดจากความกลัวของเธอเอง ที่ทำให้เห็นอะไรแปลกๆในคืนนั้น แต่ไม่นานหลังจากนั้นประมาณหนึ่งเดือน สามีคุณแก้วก็มาบอกข่าวร้ายให้เธอฟังว่า เพื่อนคนที่พักอยู่ที่บ้านพักหลังนั้น ประสบอุบัติเหตุเสียชีวิตแล้ว พอได้ยินแบบนั้นคุณแก้วก็ช็อกไปเลยนะครับ ซึ่งก่อนวันที่จะไปร่วมงานศพ จู่ๆสามีของเธอก็มาเล่าให้ฟังอีกว่า คืนก่อนที่จะทราบข่าวว่าเพื่อนเสีย เขาฝันเห็นเพื่อนมาหา แล้วบอกกับเขาว่าจะแต่งงานใหม่ พร้อมกับพาผู้หญิงมาแนะนำให้รู้จัก แต่ในฝันจำได้ว่าผู้หญิงคนนั้นผมยาวมากๆ คือผมยาวจนแทบจะถึงพื้นเลยก็ว่าได้ แล้วพอสามีคุณแก้วเล่าจบ ภาพของผู้หญิงผมยาวที่เธอเห็นในคืนนั้นก็ผุดขึ้นมาในหัวของเธอทันทีนะครับ แต่ด้วยเหตุผลบางประการ จึงทำให้คุณแก้วไม่ได้เล่าเรื่องในคืนนั้นให้สามีฟัง จนกระทั่งผ่านไปหลายปี คุณแก้วก็ได้แต่เก็บงำความสงสัยกับสิ่งที่เห็นในคืนนั้นมาตลอด ว่าสิ่งที่เธอเจอมันจะใช่เรื่องจริงหรอ เพราะตั้งแต่เกิดมาเธอก็ไม่เคยเจออะไรแบบนี้มาก่อนเลย และเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมา อยู่ๆวันหนึ่งสามีก็เล่าให้เธอฟังว่า เขาได้รู้จักกับเพื่อนข้าราชการคนหนึ่ง เพื่อนคนนั้นเล่าให้ฟังเกี่ยวกับประวัติของบ้านพักหลังดังกล่าวประมาณว่า ครั้งหนึ่งเขาเคยถูกย้ายไปพักที่บ้านหลังนั้น แล้วก็มีเรื่องราวแปลกๆเกิดขึ้นมากมายภายในบ้าน จนถึงขั้นที่ทำให้แฟนของเขากลายเป็นคนเสียสติไปเลยก็ว่าได้ เขาบอกว่าเคยมีโอกาสไปถามชาวบ้านแถวนั้น ซึ่งเขาก็เล่าปากต่อปากกันว่า แต่เดิมบ้านหลังดังกล่าวเป็นบ้านพักของข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ท่านหนึ่ง แกอาศัยอยู่กับภรรยาสองคน แต่ทั้งคู่ก็ไม่มีลูกด้วยกันสักที จึงไปขอหลานผู้หญิงจากญาติมาเลี้ยงเหมือนลูก แล้วก็ส่งเสียให้เล่าเรียนเป็นอย่างดี แต่พอหลานใกล้จะโตเป็นสาว ก็เหมือนกับว่าจะไม่ตั้งใจเรียน เกเรติดเพื่อน แล้วสุดท้ายเธอก็เรียนไม่จบ ชาวบ้านบอกว่ามีอยู่ช่วงหนึ่ง พวกเขามักจะได้ยินเสียงคนทะเลาะกันดังมาจากภายในตัวบ้านหลังนั้นบ่อยๆ จนวันหนึ่งก็ได้ยินว่าภรรยาของข้าราชการคนนั้น ตกบันไดลงมาจนคอหักเสียชีวิตบริเวณชานพักบันได ซึ่งหลังจากที่ภรรยาเสียชีวิตไป ก็คล้ายกับว่าข้าราชการคนนั้นจะหวงหลานสาวเป็นพิเศษ แต่แล้วไม่นานข้าราชการคนนั้นก็ล้มป่วยลง จนถึงขั้นต้องนอนซมอยู่บ้านหลายวัน อารมณ์แบบว่าสามวันดีสี่วันไข้ จนกระทั่งมีอยู่วันหนึ่ง ชาวบ้านในละแวกนั้น ก็ได้ยินเสียงคนทะเลาะกันดังมาจากภายในตัวบ้านอีกครั้ง แต่ครั้งนี้ดูรุนแรงกว่าครั้งก่อนๆ คือมีการด่าทอกันเสียงดัง ซึ่งประเด็นในการทะเลาะในครั้งนั้นคล้ายกับว่า จะมีการจับได้ว่าหลานสาวเอาผู้ชายมานอนในบ้าน ก่อนที่จะมีเสียงผู้หญิงกรีดร้องออกมาจนสุดเสียง แล้วทุกอย่างมันก็ค่อยๆเงียบหายไป หลังจากเหตุการณ์ในครั้งนั้นทุกคนในหมู่บ้านก็ไม่เห็นหลานสาวคนนั้นอีกเลยจนมีการพูดคุยกันไปต่างๆนานาว่าข้าราชการท่านนั้นคงจะส่งหลานสาวกลับไปอยู่ที่ต่างจังหวัดแล้วอีกทั้งตัวบ้านยังปิดเงียบดาวกับไม่มีคนอยู่จนกระทั่งมีคนได้ยินเสียงโซ่ดังมาจากข้างในตัวบ้าน เขาก็เลยเอาไปเล่าปากต่อปากกันว่าสงสัยข้าราชการคนนั้นจะจับหลานสาวขังไว้ภายในบ้านแน่ๆ จนกระทั่งเช้าวันหนึ่งก็มีชาวบ้านมายืนมุงดูอะไรสักอย่างอยู่แถวๆรั้วหน้าบ้านพักหลังนั้นก่อนที่จะได้ทราบว่ามีคนพบศพหลานสาวผูกคอตายห้อยตงเตงอยู่ที่ต้นไม้ซึ่งอยู่บริเวณลานหน้าบ้าน พอเจ้าหน้าที่เข้ามาตรวจสอบณที่เกิดเหตุ ก็พบศพแฟนหนุ่มของหลานสาวนั่งตัวเขียวก้มหน้าอยู่ที่เก้าอี้รับแขกตรงโถงใหญ่หน้าบ้าน และเมื่อขึ้นไปดูที่บนบ้าน ก็เจอกับศพของข้าราชการคนนั้นนอนตายตาถลนที่คอมีรอยเขียวคล้ำที่ขามีโซ่ตรวนร่ามเอาไว้กับเสาบ้านอีกทั้งสภาพศพของข้าราชการคนนั้นยังดูคล้ายกับว่าจะโดนตัดลิ้นอีกด้วยส่วนที่ข้อเท้าก็มีสภาพช้ำเลือดช้ำหนองจากการโดนล่ามโซ่ตรวนมาเป็นเวลานาน ซึ่งหลังจากที่คุณแก้วได้รับฟังเรื่องราวทั้งหมด มันก็ทำให้คุณแก้วปะติดปะต่อเหตุการณ์สยองขวัญทั้งหมดที่เธอได้ไปประสบพบเจอมาในคืนนั้นได้เป็นอย่างดี อีกทั้งเหตุการณ์ดังกล่าวยังเป็นครั้งแรกในชีวิตของเธอที่ทำให้ได้รู้ว่าเรื่องแบบนี้มันมีอยู่จริง นอกจากนี้แล้วสามีของเธอยังได้ยินจากเพื่อนที่รู้จักอีกว่า บ้านพักข้าราชการหลังนั้นยังคงอยู่ที่เดิมไม่ได้ถูกรื้อถอนไปไหนเพียงแต่มีการปรับปรุงขึ้นใหม่พร้อมทั้งมีการเชิญพระมาประกอบพิธีกรรมทางศาสนาแต่ปัจจุบันบ้านพักดังกล่าวก็ยังว่างอยู่และยังไม่มีข้าราชการคนไหนไปเข้าพักนะครับ ซึ่งหลังจากที่ผมได้รับฟังเรื่องราวของคุณแก้วแล้วก็บอกได้เลยนะครับว่าสำหรับผมเนี่ยมันเป็นประสบการณ์ที่สยองขวัญมากๆเนื่องจากเหตุการณ์ต่างๆที่คุณแก้วได้ไปพบเจอมาหากท่านผู้ชมตั้งใจฟังดีๆจะพบว่ามันมีที่มาที่ไปแทบจะทั้งหมดเลยก็ว่าได้และถ้าหากท่านผู้ชมท่านใดที่เป็นข้าราชการแล้วมีโอกาสได้โอนย้ายหรือไปบรรจุใหม่ที่จังหวัดศรีสะเกษแล้วก็ ผมหวังเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับ ว่าบ้านที่ท่านจะได้เข้าไปพักในครั้งนั้นมันจะไม่ใช่บ้านหลังเดียวกับที่เกิดเหตุในเรื่องนี้นะครับ ก่อนจากกันไปในวันนี้ท่านใดที่อยากแชร์ประสบการณ์ขนหัวลุกของท่านสามารถส่งเรื่องราวของท่านมาที่ช่องของเราได้ตามรายละเอียดใต้คลิปนะครับ และที่สำคัญขอให้ทุกท่านรับชมและรับฟังเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับพร้อมทั้งอย่าลืมกดไลค์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการถ่ายทอดเรื่องราวขนหัวลุกให้กับพวกเราต่อไปด้วยนะครับและหากท่านเป็นอีกหนึ่งคนที่ชอบเสพประสบการณ์หลอนหรือเรื่องราวขนหัวลุก ขอให้พวกเราได้เป็นส่วนหนึ่งในการถ่ายทอดความหลอนให้กับทุกท่านนะครับขอบคุณครับ